แทมแทมแทมสบายดีพี่น้องสบายดีบัสกุสุคนตอนนี้ก็กำลังจะลงมือรับประทานอาหารเที่ยงกันแล้วนะคะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ <laughs> อำมาลาต้องพิสดารนิดหน่อยนะคะ
อาหารก็มี ตีลังกากินข้าว
เดี๋ยวมาเบิ่งอาหารการกินของเรามีอะไรบ้างนะคะ
มีหลายล่ะ มีหลายอย่างพี่น้อง
อุ้ยมื้อนี้พร้อมพร้อมหน้าพร้อมตานะพี่น้องเอ๋ยปู่
ปลาหมึกก็มีนะจ๊ะ
กินข้าวปลามื้อ
ไก่ย่างก็มี
เอามีฮอตไก่ย่างด้วยนะคะเจสีซื้อมาเอง
ปิ้งปลาก็มี ปลาจากห่วยพี่น้อง
เอาน้ำจิ้ม
อืมตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งข้าวปุ้นไว้
คลุกด้วยเจสีค่ะ
อันนี้เนี่ยดูสิ ปลาหมึกน้ำจืดนะจ๊ะเน้นๆน้ำจิ้มซีฟู้ด
ตึก ตึกเฮเอามันบ่ <laughs> อร่อยฮะอย่าบอกใครค่ะ
มานั่งไว้ไว้อีน้อยเขาจะเบิดล่ะ
เอากินโลดฉันฉันฉันกินบ่แซ่บสวัสดีเจ๊เจี๊ยบสุดสวยนะคะ
มาแล้ว สวัสดีค่ะมากินข้าวน้ำกันด้วยพี่น้องค่ะ
บ้าค่ะป้านั่งบอกคะ
น้องเอ๋ยมากินข้าวน้ำกันแซ่บๆจ้า
พี่น้องเอ้ยมัน
กินข้าวอยู่กับ
ตำบักหุ่ง
ตั้งกล้องนะ
ลำธารกับพี่น้อง
จ้าจ้าจ้า
เฮ้ยมีเกี่ยวเหรอ
มาพี่น้องกินข้าวนำกันจ้า โอ้ยแหมดิ
มาค่ะมาค่ะ
สุดกินข้าวกระไดโพดโพ
แต่ว่าสวย
วันนี้วันดีค่ะ สวยมาแต่พ่อแล้วค่ะ
มาหน้ามีหักใจโคกมากินนะจ๊ะ
พี่น้อง
ขออนุญาตกินข้าวนะคะ
ผลไม้ป่าก็มีนะจ๊ะ
พร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมทีมเลยมัน
แซ่บแซ่บ อันนี้หวานเลยบริบริสมในต้นนี้นะหวานเนาะจะชิมหรือยัง
หมักกวน
กินแล้ว
อันนี้คือหมักผีผวนจ้า เนี่ยกินจังซี่แหละพี่น้อง
มมืดมมืดนะบะ
นี่ หวานอันต้นนี้นะมันบริสมเด้อ
บ่ต้องจิ้มเกลือบะ
เออเออ นี่
บ๊ายบาย
พี่น้องแซ่บ นี่
บ่หิวข้าว
แซ่บ
เพราะว่ากูด้านนี้ยังกูด้านหิวข้าววะ
นี่ก็ละลายอืม
ข้าวเหมือนกันนะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวก็ลาเมื่อก่อนเนาะโอ้ย
ได้มาบอกนะไม่บอก ปกตินั่งกินข้าวบะแซ่บพี่น้องกินอย่างเงียบเงียบงับงาบอยู่
อันนี้มีความสุขครับ
เมื่อนี้ก็เลยพามากินข้าวอยู่ห่วย
มีความสุขค่ะ
เปลี่ยนอารมณ์
มากินข้าวห่วย
ที่แรกจะมาปล่อยได้อยู่ค่ะตามหาอามาลาบ่พ่อ
จ้า
แต่พอ
ใจ
แต่พอมาเลี้ยวเห็น
เลิศค่ะ
ฉันว่าฉันว่าฉันมาหอดไม่เธอก็ขาด
เอาหุ่นในใจชัว
มา พกมาเฮือนเธอแบบ จำไม่ได้
แล้วไปทางนั้นอยู่ได้เป็นไรเลย
แต่มาหุ้งนี่คงเอากระแสอยู่นี่เนาะ
มันก็อยากเล่นอยู่ในหนู
นั่นแหละ
นัวแซ่บ
นัว
นัวแซ่บ
นัวเขาจะมาเค็ม
เป็นมาเจอ
ฉันใจเอ็มถุงอยู่
ทำมาล่ามาจูบนะคะแล้วด่านะคะบอกกินทำมาจูบ
<laughs> เอามาลาต้องได้จ้ำเกลือ เดี๋ยวเวิร์กสิโลกเดี๋ยวเวิร์กบ้านสิ วิวข้างล่างกับมีน้ำ น้ำทานนะคะ
มากกับไม่ได้
น้ำไหลกระต้าน
บริษัทแบตเบียไว้นะเว้ย ไปกับรถกล่อง
ก็เหตุยังอยู่จังบริษัทแบด
หลาก็มาเป็นเนาะ แต่ฉันก็ไปป้ามาเนาะ มาบนมือแล้วผมด้วย ก็บอกว่าจะมาเนี่ยมาหลอดหน้าไปที่ข้าว
มาบ่มีผู้ใดมีแบตสำรองจากคนเนาะ
นี่คือคืออันนี้ขาเที่ยงยากนะ
ผู้ใดจะมา
น่าจะใช่มา
ข่าวได้เธอจกไปทางไหนพ่อหรือเปล่า
ไม่ต้องกล้าไม่หรอก เรื่องข่าวแห้งเรื่อง
อร่อยพี่น้องเอ๋ยเปลี่ยนบรรยากาศมากินข้าวอยู่ริมลำธารค่ะ
ข้าวปุ้นก็มีนะ
อยากกินเมื่อวานเมื่อกินข้าวอยู่ในเมืองเลยนะ ไม่ได้กินยังได้กินแต่ก๋วยเตี๋ยว
แล้วมีคำว่าป้า
กินก๋วยเตี๋ยวฟรี
และโอ้โห มึงจักแซ่บมันไปซื้อเข่ามา โอ้
เอาเบิร์ดบ้า
ตลาดกัก
จ้างบนซื้อเนาะ
อยู่เฮือนก็มากินรูมมากินเพียงโง่
มันแม่นแท้ไก่หมูกินอิ่มซะก่อนเนาะ
มากินอยู่ป่าก็มาถือมาเข้ามาจังเบ็ด
เขาตลาดพอ
อิ่มซะก่อนจะกิน
เขาตลาด
นี่นะ นี่นะก็ดีนะที่อามาลาโทรมาให้ซื้อข่าวในเด้อ
บ้านตลาดเขาก็ชวนเข้ามาเด้อ ลากมา
พอดี
คอยเนี่ยบอกคน
พอดีเอ้ยบัวช่วยข่าวสิไปเพชรแล้วก็ญาติข่าวเพชรมาน้องค่ะเนี่ย
บอกอะไรมาแหวกอยู่เงินอยู่เงินข่อย
บ่ได้ไปทั้งพุทธพี่มา
เจ๊เจ๊บนหลามาเนาะนำเทียงค่ะ
อืม
มีคนบอกเจ๊บ่ได้
เลยบอกไม่ได้
พอกสิขึ้นมาแวะข่าวในเฮือนนั่นแหละที่ว่า
เจ๊อะไร นี่เห็นเจ๊บัวช่วยข่าวอยู่
อืม
เจ๊เรื่องนั้นมันง่ายหมองไร้บ่อน
เจ๊บัวช่วยข่าวอยู่กันเลยขอข่าวเพิ่นจากประเทศนะคะ มีทั้งป่ามีทั้งไก่มีทั้งลูกชิ้นนะ
เออ
ทอดปลาหมึกทอดมือนะ
ครบเลย
กินก็แล้วปวดเหี่ยวแรก
มันเหี่ยวดูเลย ไปแล้ว
บกทุบบ่ พ่อกันระบอลเล่นน้ำยิ้มหรือบ่
หน้าน้ำมันมา
อาขึ้นเขาจะมาคุณเครื่องหรือบ่
คนละน้ำหอม
หาเบิ่งนะว่า เอาแบบพวก
กระเจ้าก็หาก็
นี่นะครับมันเหี่ยวมันเนาะ
เออตอนนี้ก็หา
ก็หา
เพิ่นมาก่อนเพิ่นมาหาหน่อ
ไป
ไม่มันมี
ไม้พี่น้อง
ไม่มันเหี่ยวมันแสบเลย
โค้งโพน มันเลยฝ่ายไพ่แล้วมัน
โอ้ย มันมัน มันแค่มันแม่นไม่เอา
นะ
อยากได้อันอันใหญ่คือบ้านเขาเนาะมาเผานะ
เรือพอก็เรือตั้งว่า
นอนเนี่ยยังแท้อีกนี่
วันนี้ลงไปในสิหาดูแลของใหม่
สูงมาแล้วมันหาไปแล้ว
ลงไปนี่ก็เป็นน้ำคลองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจะเป็นน้ำเทเลยล่ะอนาคตต่อไป
ต้องมาเพื่อ
อืม
เอายังก่อน
มันอยู่ใกล้คลอง
ใช่ หากัน
อร่อยมากค่ะ
ครับ เลยจำไปเที่ยวไปได้พวกเขาอยู่ตรงนี้
ข่าวด้วยจ้า
ยังยังยัง
ข่าวยังบ้า
นะ
เอาไปนะ
ว่าที่
น้องป่าบ่
ใช่คลาม ปลามือคลาม
มัน
กินปลาหมึกกับคาร่ำกินปิ้งไก่กับคาร่ำ
อ่าไม่ติดตาม
ถ้ากูอยากกินหมูลาว ชอบกินหมูแล้ว
ก็ไม่ได้กินแล้วนะครับ
ได้
บัดเจ้าบ่ซื้อมึกกับเจ้าคือบ่กินปลาหมึก เอาอยู่กับเขา
เรื่องบริจาค
นะ
เงิน
ตามดู
ภาษาลาวกับลาว
มาก็ใช้อย่างนี้ก่อน
แล้ว
มันคือตัวอย่างนะ
เขากิน คุณนอนกับบ้านได้
แต่ว่าจะยังมาจะถอดกัน
มันว่าเธอที่ตำหุ่ง
เด้อ
บ้า
<laughs>
ผมมาแค่
กินทั้งวันกับ
แล้วเดี๋ยวนั่ง
กินหลายคนก็แซ่บพี่น้อง
ใส่ทั้ง
แล้วเดี๋ยวนั่งต่ออยู่ฮะ
นั่งอีกที่ไหน
ที่นั่งเล่นจนค่ำผมบอกค่าจังมือ
น้าทองของรถป่าในกองโบม
ไม่เริ่มพุ่มเลยพุ่มกำลังมา
ตอนแรกจะลอง ง่ายนะ
ฮะ
ยังไงนะว่าง่ายครับ
บ่ได้ หา
เราไปโหลดอยู่ไปง่าย ยังได้อยู่
โอ้ เลยนะ
เราได้บ้าง
มีป่าเขา
ไป
นะ
พอแท้ยังเบา
บ่มีทางนั้น
ตื่นแล้วครับมื่ออื่นว่าเออ
เออใส่เท่าโหลด เดี๋ยวฉันจะขึ้นแล้วกันฉันจะใช้ตรงอย่าง
ไปจะมาเอาเนาะ
แม่แม่ลุงส่งไปพ่อโอ้ยลงหัว
เออมา
แม่ที่แบบ
ไป
ยังยังมาแรง
มันบอกห่างมันหามันสามสี่ต้น
แล้ว ไป
เอาไปโหลดอยู่ป่ายไม้ดูพี่น้องเอ้ยไปโหลดคลิปอยู่ป่ายไม้ค่ะเสีย
เรา
แล้วก็เสียโตออกมา โมน้ำหาบัดนี้เสียงห้องแงงๆอยู่
จะไปนำหาบึงนำหาบึง
บ้าฉันเห็นอยู่ไม่ค่อยไปนะฉันก็อย่ามาเด้ออย่ามาเด้อ
ไปไปนำ
ฉันจะทันแล้ว
คนไหนไปนำ
แล้วหัวใจแหล่เรียนอยู่ดิ
เพื่อนนั่นเอามาจะป้านั่นด่าเรื่องไอ้ห้อย เอาสิ่งเคินๆออกมาเปล่าวะ
เอาเอา
ค่ะตำบักหุ่งขายดีนะคะ
มันมักกินไก่
มันตำบักหุ่งคุกบักหุ่ง
ไก่มันพันอยู่นัวแม่มันผ่าน
เรียนได้ แล้ว ไปเนาะ
เหรอ
เอานี่
คือไก่ใหญ่นะพวกมันไม่ถึงเลย
แย่ไม่เข้าใจ
ว่าลูกสาม
ต้อง
ขับนี่เลยนะ
ป่าเนี่ย
ที่บ้านมันทำหมอน
เป็นอะไรกินกันอยู่บ่คะ
เรา
แซ่บพี่น้องเลย
ครับ
ไม่เหลือสักอย่างหรอวะ
สาย
อร่อยอร่อยอร่อย บรรยากาศได้อาหารอร่อย กินแซ่บบัดนี้
น้ำแช่เย็นก็มีจากธรรมชาติ
แต่ลำธารเลยแบบ
เออแช่แน่นห่วย
เอาน้ำแข็งเข้ากับมือ น้ำแข็งเต็มสติ๊กอยู่
แล้วแต่กระติกหนึ่ง ไม่เห็นบ้า
น้ำแข็ง
เออเวนน้ำแข็ง
เอาน้ำแข็งมากระติกนึงเพราะว่า แซ่บประทาน โอ้แมน
คนละทางจะจะกินจับได้แล้วนะ
เรื่องมันจะสูงมีท่านเมียงกอง
เอา โตให้โตมัน การเมื่อนกับตัวให้ตัวมันดี
เมื่อก้อนเลยบะ แบทเพิ่นเบิร์ดพี่น้องเลยโหลดคลิปมาได้ค่ะบะมี จะกลับก่อน
แล้วสินค้าเล่นน้ำให้น้ำมันไม่เล่นดีกว่า
อยู่ในนั่งเยอะนะขึ้น
เออ
เล่นได้เลยนะ
มากับบัดนี้ผู้มีบัตรแบทสำรองจะคนนะ ต้องมีแบทสำรอง
เล่นสำรอง
ใส่ที่เชื่อนะครับเสีย ขาดของหลัก
อ้ายแฮม
ถ้าคนเขาร้ายนักมาเหมือนกัน
อืมเห็นนะ แต่ฉันตู้อีกเบิ้งนั่นหนาฉันเต็มกูรูอยู่
บ่แต่เก้านั่งกับบริกินลายตรงนี้ หัวจีแหลกไปเฮ็ดเม็ดนางกินวากินข้าวแซ่บ
โอ้โหเนาะ นั่งกินเอากินเอา
กูยังจับตื่นเส้นอยู่เส้นกินแซ่บ
ฉันก็จะเลิศเยอะจะเลิศอาหารอย่ากระดังกัน
มือหนามาใหม่เด้
เออมากกัน
นางบอกว่าพ่อเมื่อมาจากกูได้เฮ็ดไข่เข้าสิบขวบหัวนะ
เป็นมาหูเมื่อบ่
เราว่าเราซักยาวิตามินให้เข็มหนึ่งเท่านั้นแล้วอ่ะ
มาโพดว่าออกฤทธิ์ไว้อย่าวิตามินนี่คอยหนักคอยพูดนั่นนี่คอยซักแต่เฮิม
ยาไม่
ก็เลยกินข้าวแซ่บ
ข้าวฉีดส่งเข้าไปในหันรักกันหันมาได้ปะ
ก็กินกว่าหัว
ยามันแห้งยาบอนอกแบบ
เอออิ่มดอกไม่ได้ผู้ทวง
กันไม่อิ่มก็คือตั้งเทิงกัน
ฉันเห็นเขากินข้าวแซ่บกระท่วง
อ้าว
ฉันเขาบอกกินกันเอ้ยมามากินมากินอยู่หันผมเอง โอ้จิ้มกันแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
โคตรออกแล้วคนกินกับข้าวเนื้อ
เขาก็กินเงิน
อืม
กินข้าวแล้วก็สิเล่นน้ำพี่น้องเล่นน้ำแล้วก็
ร้อนเบิดติดนะพี่น้อง
ก็เล่นน้ำต่อนะคะพี่น้องค่ะ
สิเมื่อ
สำหรับคลิปนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่นะคะพี่น้องกินข้าวแล้วแล้วก็จะไปย่อยอาหารด้วยกันเล่นน้ำต่ำเต็มกันต่อนะคะมื้อนี้เล่นจนเช้าค่ำเลยค่ะยังบ่ทันเมื่อง่ายนะคะ ส่วนผู้ใดสิเมื่อก่อนเบาผีสิเมื่อก่อน กลับไปโหลดคลิปแต่ว่าพวกเราสามผีนี่จะกลับที่รุนนะคะที่หลังค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พร้อมทีมงานทุกคนค่ะวันนี้สนุกมากแซ่บพร้อม เอ้า
ยังมาบัด
<laughs>